สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเล่นเกมฉลามนะครับ โอเค ผมจะเลือกฉลามตัวนี้แล้วกันนะ ประตูมิติเปิด ไปเลยจ้า โอเค กินกิน เรียบร้อย จะหนีไปไหน ตอนนี้แหละ ฉลามข้างแล้วตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ไททานิกนะครับ เอาจริงอันนี้เป็นภาคแรกนะ มันมีภาค2ด้วย แต่ผมขอ เล่นภาค1ให้จบก่อนแล้วค่อยไปเล่นภาค2ผมจะต้องซื้อฉลาม ทุกตัวให้ได้ก่อนอะ จะหนีไปไหนเพนกวิน จะหนีไปไหนเพนกวินเรียบร้อยไม่รอด โอ้ยหมา กิน หลบเก่งนะเรา นี่ ชนเลย เอาจริงเกมนี้ผมเคยเล่นตั้งแต่เด็กๆเลยนะ พอมาเล่นตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกสนุกกับเกมอยู่นะ ในยุคสมัยนั้นเกมถือว่าค่อนข้างล้ำนะ ผมเล่นก็ไม่ค่อยเบื่อเท่าไหร่อะ ค่อนข้างที่จะเล่นเพลินดี อ้าวเจอแล้ว นี่แหละที่ผมต้องการ หลบเก่ง ไม่รอดหรอก โอเคเราได้เพชรมา หนีไปไหนโอเคเรียบร้อย แต่ผมรู้สึกว่าฉลามตัวนี้มัน ควบคุมยากอยู่นะ หนีไปไหนเพนกวิน เพนกวินก็จะจัดการยากหน่อย เพราะว่ามันหนีเก่ง คนก็ไม่น่ารอดเรียบร้อย โอเคหมดเวลาพอดี โอ้เตา โอ้มีป้ายโฆษณาด้วยนะ เกมนี้คนเล่นเป็นร้อยล้านเลยนะ ก็ไม่แปลกใจเกมมันเอ้ยผมจะตาย เดี๋ยว กินก่อนกินก่อน เร็วเร็วเร็ว โอเคเรายังรอดมาได้ฮะ เกือบตาย โดนระเบิดลูกใหญ่ไป ตอนนี้แหละเราต้องกินให้มากที่สุดฮะ เฮ้ยแต่โฆษณามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ ดีว่ะ โอ้ยเรียบร้อยไม่รอด โดน ฉลามไฟไหม เอาจริงฉลามตัวนี้ก็เวลเต็มแม็กแล้ว มาต่อเลยฮะ เดี๋ยวคลิปมันจบไวไปนะ อีกสักรอบอีกสักรอบ โดดเลย ต้องจัดการนะ เราจะปล่อยไม่ได้ กิน ผมชอบอะ บรรยากาศมันได้มากเลยฮะ ใครไม่รู้จะเล่นเกมอะไรก็ โหลดเกมนี้มาเล่นได้นะผมว่ามันก็เพลินดีอะ ไม่รอดไม่รอด เนียนไม่พ้น เรียบร้อย ถ้าเราฆ่าตัวสีทองเนี่ยเราก็จะได้อันนี้เพิ่มขึ้น มาได้ละ ทุกอย่างจะเป็นสีทองหมด ตอนนี้เราต้องกินให้ได้มากที่สุดนะ ทุกอย่างเป็นสีทองหมด ผมว่าจะไปทางนั้นมันไม่ทัน ไอฉลามเอ้ยไม่ใช่ไอปลาตัวนี้มันมีพิษนะเรากินมันไม่ได้ ปลาทุกตัวมันก็จะมีความสามารถของมันนะ อันนี้จะเป็นปลาฉลามที่กากที่สุดเลย จะกินอะไรไม่ค่อยได้นะฮะ เรียบร้อยไม่รอด เฮ้ยเราสู้ไม่ได้นะหนีเลย ฉลามตัวนี้ยังโหดไม่พอ ปลากระเป้า ถ้าตอนมันหุบมากินได้อยู่แต่ถ้ามันพองตัวกินไม่ได้ จริงๆฉลามตัวนี้มันยังสามารถ อัพได้อีกนะ อัพ damage ให้มันโหด โหดกว่านี้ได้ เพิ่มความถึกมันได้ฮะ แต่ว่าผมขอ ซื้อฉลามก่อน ค่อยๆซื้อไป โอ้ปลากระเบนเราสู้ไม่ได้นะ ตายเลยนะ กระโดด เรียบร้อยไม่รอดนะ เฮ้ย จัดการนะนักประดาน้ำ ไม่ปล่อย ตอนนี้ฉลามข้างแล้ว นะ โอเค ขึ้นเรือไปกินเลยอะ ฉลามต้องข้างขนาดไหน เกมนี้มันมีเมกาโลดอนด้วยนะ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆแหละอุ้ยเกือบตาย โดนนักประดาน้ำยิงฮะ จริงๆเราจัดการพวกมันได้นะแต่ว่าฉลามเรามันกากเกินไปฮะ ไม่สามารถพังกรงได้ มันมีฉลามที่กินระเบิดได้ด้วยนะ <laughs> แต่ผมขอซื้อก่อน มาดิ อันนี้มันก็เหมือนฉลามเสือแหละ ย้ายเกาะไปเรื่อยฮะ โอ้ยเดี๋ยวเรียบร้อยไม่รอด ตายเลย โอเคครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย